สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์อุ้มศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้ค่ะมาพบกับรถใหม่เลขไมล์น้อย น้องๆมือหนึ่งป้ายแดงนะคะ กับรุ่นนี้เลยค่ะ ISUZU D-MAX SPACECAB หนึ่งจุดเก้า X-SERIES ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ คันนี้นะคะอยากจะบอกว่าเลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ และเป็นรถเดิมๆทั้งคันนะคะ น้องมือหนึ่งป้ายแดงนะคะ ออกห้างมือหนึ่งนะคะ ราคาอยู่ประมาณ แปดแสน กว่า แต่เราไม่ขายค่ะ เราขายเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ อ่ะ เรามาดูความเดิมของเขากันนะคะ ว่าเดิมแบบไหนบ้าง คันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่ง X Series เฉพาะของรุ่นเขาอยู่แล้วนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งให้รอบคันเลยนะคะ เอกลักษณ์และมีสติกเกอร์นะคะ คาดที่ฝากระโปรงมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ และนี่เลยค่ะ แม็กของเขานะคะ เป็นแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้เลยค่ะ แม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กใหม่ยางยังใหม่อยู่เลยนะคะ ทุกอย่างเดิมทุกจุดเลยค่ะ นี่แล้วก็มีนี่เลยค่ะ โลโก้ X Series รุ่นเฉพาะของเขานะคะ ด้านข้างของเขาค่ะ ก็ติดสเกิร์ตมาเรียบร้อยเลยนะคะ เรียกได้ว่ามีสเกิร์ตมาให้รอบคันเลยค่ะ และอย่างที่บอกไปค่ะ เขามีสเกิร์ตมาให้รอบคันนะคะ ด้านท้ายของเขาก็มีสเกิร์ตมาด้วย และค่ะในรุ่นนี้นะคะ เขาก็จะมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ และพิเศษอีกอย่างหนึ่งค่ะของคันนี้นะ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาไปติดตั้งตัวนี้มาค่ะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโช้คผ่อนแรงค่ะ มาที่กระบะท้ายให้ด้วยนะคะ ถ้าใครนะคะบอกว่าเปิดกระบะท้ายมันยากมันหนักนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับโช้คสปริงผ่อนแรงท้ายมาให้ด้วยค่ะ คอนโซลไม่ว่าจะเป็นคอนโซลนะคะ หรือว่าภายในของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ในรุ่นเฉพาะ X Series เลยนะคะ คอนโซลด้านกลางของเขานะคะ ตัวนี้ก็จะมีเลื่อมที่เป็นสีแดงนะคะ มาตัดให้เล็กน้อยนะคะ เบาะของเขาเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ จะมีสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงนะคะ และตัวพนักพิงของเขานะคะ ก็จะมีด้ายเย็บนะคะ ที่จะเป็นสัญลักษณ์ตัว X นะคะ ในรุ่นของ X Series ค่ะ และอย่างที่บอกไปค่ะ คันนี้นะคะ ใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ ใช้งานเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเองค่ะ ใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะ ระบบเกียร์ของเขานะคะ เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะคะ หก สปีด เรียกได้ว่าสับมันแน่นอนค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ขนาด หก นิ้วมาให้ที่หน้าจอด้วย และเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะคะ สามารถสัมผัสลื่นปื๊ดได้เลยนะคะ และนี่เลยค่ะ พิเศษในรุ่นนี้นะคะ เขามีโหมดสะท้อนหน้าจอมาให้ด้วยค่ะ อ่าตัวนี้นะคะเจ้าของเดิมเขาไปติดตั้งมาตัวนี้ค่ะเขาเรียกว่าเป็นอ่าโช้คไฮดรอลิกนะคะสำหรับฝากระโปรงนะสำหรับว่าเป็นตัวผ่อนแรงได้ด้วยนะคะไม่มีว่าจะลงมาทับศีรษะนะคะไม่มีทับแน่นอนนะ แค่ติดตั้งมาเนี่ยตัวนี้ก็หลายบาทนะคะอ่ะเรามาดูเกี่ยวกับห้องเครื่องของเขากันบ้างดีกว่าค่ะ แผ่นเพจนะคะอยู่ครบค่ะ จุด mark สีต่างๆนะคะตามท่อ ไอ ดี ต่างๆนะคะยังอยู่ครบไม่มีรอยถลอกปอกเปิกเลยนะคะยังสวยยังเนี้ยบเลยค่ะน็อตเดิมทุกอย่างน็อตเดิมทุกจุดฝากระโปรงไม่มีขยับนะคะเรียกได้ว่าคันนี้เนี่ยถ้าใครอยากได้ใหม่กว่านี้ก็จอดอยู่ในโชว์รูมมือหนึ่งป้ายแดงนะคะแต่ถ้าในโชว์รูมมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ แปดแสน กว่านะคะแต่มาหาเราค่ะราคาอยู่เพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และอยากจะย้ำนะคะคันสวยๆใหม่ๆแบบนี้นะคะใช้เงินออกรถเพียงร้อยเดียวเท่านั้นเองค่ะกับราคารถนะคะของเขาเปิดมาที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะสามารถออกได้ทุกสาขาอาชีพเลยนะคะถ้าใครสนใจคันนี้อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคันนี้นะคะโทรหาเซลล์อุ้มได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ค่ะอยากจะบอกว่ารีบๆเลยนะคะรถใหม่รถสวยแบบนี้อยู่ได้ไม่นานค่ะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะเซลล์อุ้มขอฝากคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันค่ะสำหรับ ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า X-Series ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะราคาของเขานะคะอยู่เพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะวันนี้เซลล์อุ้มขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ